ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mind and Timeline พื้นที่ที่เราจะนำจิตวิญญาณของยอดคนในอดีต มาวางบนตาชั่งแห่งกาลเวลา วันนี้เราจะพาทุกท่านเดินทางข้ามกำแพงเมืองจีน ย้อนกลับไปในช่วงรอยต่อของราชวงศ์ฉินและฮั่น ยุคสมัยที่แผ่นดินจีนลุกเป็นไฟ และมังกรสองตัวกำลังแย่งชิงบัลลังก์ แต่เราไม่ได้จะพูดถึงมังกร เราจะพูดถึงชายผู้เป็นกรงเล็บที่แหลมคมที่สุด ชายผู้เริ่มต้นชีวิตจากขอทานข้างถนน ผู้ที่ไม่มีข้าวกิน ผู้ที่ต้องแบกรับความอัปยศอดสู แต่ในสมองของเขากลับบรรจุยุทธวิธีทางการทหารนับหมื่น เขาคือ Han Xin ในหน้าประวัติศาสตร์จริง เขาคือหนึ่งในสามวีรบุรุษผู้สถาปนาราชวงศ์ฮั่น แต่ในโลกของ Fate Series ภาค Lostbelt ที่ 3 Han Xin ปรากฏตัวในรูปลักษณ์ที่น่าตกตะลึง ชายหนุ่มท่าทางสติเฟือง ร่างกายบางส่วนถูกดัดแปลงเป็นจักรกล หมกมุ่นอยู่กับการคำนวณและสงครามราวกับคนบ้า ทำไมอนิเมะถึงตีความเขาออกมาเป็นนักวิทยาศาสตร์สงครามผู้บ้าคลั่งเช่นนั้น วันนี้เราจะมาไขรหัสชีวิตของชายผู้สร้างแผ่นดินให้คนอื่น แต่กลับไม่มีที่ดินกลบหน้าตัวเอง ไปพร้อมๆ กันครับ
เรื่องราวที่เป็นตำนานที่สุด และเป็นบาดแผลทางใจที่ลึกที่สุดของ Han Xin คือเหตุการณ์รอดลอดหว่างขา ในวัยหนุ่ม Han Xin เป็นชายยากจนที่ชอบพกดาบ วันหนึ่ง เขาถูกนักเลงเจ้าถิ่นท้าทาย ถ้าเจ้าแน่จริงก็ชักดาบมาฟันข้า แต่ถ้าเจ้ากลัวก็จงมุดลอดหว่างขาข้าไป คนทั่วไปคงเลือกศักดิ์ศรีและยอมตาย แต่ Han Xin เลือกที่จะมุด เขาคุกเข่าลง ก้มหัว และคลานลอดหว่างขาของนักเลง ท่ามกลางเสียงหัวเราะเยาะของคนทั้งตลาด ในทางจิตวิทยา นี่ไม่ใช่ความขี้ขลาด แต่มันคือการควบคุมอารมณ์ขั้นสูงสุด หรือ Extreme Emotional Regulation และการประเมินความคุ้มค่า หรือ Cost Benefit Analysis Han Xin ประเมินแล้วว่าการฆ่านักเลงหนึ่งคน แล้วต้องติดคุกหรือถูกประหาร มันไม่คุ้มกับอนาคตที่เขาวาดฝันไว้ เขาไม่ได้มองนักเลงเป็นคู่ต่อสู้ แต่มองเป็นก้อนหินที่ขวางทาง การยอมก้มหัวในวันนี้ เพื่อที่จะได้เงยหน้าอย่างภาคภูมิในวันหน้า สะท้อนถึงจิตใจที่แข็งแกร่งยิ่งกว่าเหล็กกล้า และความทะเยอทะยานที่ใหญ่กว่าศักดิ์ศรีจอมปลอม
Han Xin เริ่มต้นอาชีพทหารด้วยการไปรับใช้เซี่ยงอู่ ฉู่ป้าอ๋องจอมทัพผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุคนั้น แต่เซี่ยงอู่เป็นคนประเภทวีรบุรุษนิยม เขาเชื่อในพละกำลัง ความกล้าหาญ และสายเลือดขุนนาง เขาจึงมอง Han Xin เป็นเพียงทหารยามถือหอก ในโลกของเฟท เราจะเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนระหว่างเซี่ยงอู่ที่เป็นเครื่องจักรสังหารร่างยักษ์ กับ Han Xin ที่เป็นมันสมอง เซี่ยงอู่ใช้สัญชาตญาณ แต่ Han Xin ใช้ตรรกะ ความคับข้องใจของ Han Xin ในช่วงนี้ คือสภาวะปัญญาชนที่ถูกเมินเฉย เขาเสนอแผนการรบมากมาย แต่ถูกโยนทิ้งลงถังขยะ ในทางจิตวิทยาองค์กร เมื่อคนที่มีความสามารถสูงหรือ talent อยู่ผิดที่ พวกเขาจะเกิดภาวะหมดไฟและรู้สึกไร้ค่า Han Xin รู้ตัวดีว่า ถ้าเขายังอยู่กับเซี่ยงอู่ เขาจะเป็นได้แค่ทหารเลวที่ตายไร้ชื่อ เขาจึงตัดสินใจทำสิ่งที่กล้าหาญที่สุด คือการลาออกจากกองทัพที่แข็งแกร่งที่สุด เพื่อไปเสี่ยงดวงกับกองทัพที่อ่อนแอกว่า
Han Xin หนีไปอยู่กับหลิวปัง จักรพรรดิฮั่นเกาจูในอนาคต แต่ก็ยังไม่ได้รับความสำคัญ จนเขาตัดสินใจจะหนีไปอีกรอบ แต่คราวนี้มีคนคนหนึ่งมองเห็นเพชรเม็ดนี้ นั่นคือเซียวเหอ อัครมหาเสนาบดีของหลิวปัง เมื่อเซียวเหอรู้ว่า Han Xin หนีไป เขาไม่รอช้า รีบขี่ม้าไล่ตามไปในยามค่ำคืนทันที โดยไม่ได้บอกกล่าวหลิวปัง จนหลิวปังนึกว่าเซียวเหอหนีไปอีกคน เหตุการณ์เซียวเหอไล่ตาม Han Xin ใต้แสงจันทร์ คือจุดเปลี่ยนของประวัติศาสตร์จีน เซียวเหอใช้จิตวิทยาการโน้มน้าว เขาไม่ได้สั่งให้กลับ แต่เขาขอร้องและให้สัญญาว่าจะมอบตำแหน่งแม่ทัพใหญ่ให้ สำหรับ Han Xin ผู้หิวโหยการยอมรับมาทั้งชีวิต การที่มีคนระดับสูงมาตามง้อถึงกลางป่า คือน้ำทิพย์ชโลมใจ มันยืนยันว่าสิ่งที่เขาเชื่อมั่นในตัวเองมาตลอดนั้นเป็นความจริง เขาไม่ได้บ้า เขาคืออัจฉริยะ
หลิวปังยอมเชื่อเซียวเหอ และจัดพิธีแต่งตั้งแม่ทัพใหญ่ ทหารทั้งกองทัพต่างรอดูว่าใครจะได้เป็น ปรากฏว่าเป็นไอ้หนุ่มโนเนมที่เคยเป็นขอทาน Han Xin ก้าวขึ้นสู่แท่นแม่ทัพด้วยความมั่นใจที่เกินร้อย เขาไม่ได้ประหม่า เขาเริ่มวิเคราะห์สถานการณ์ วิเคราะห์จุดอ่อนของเซี่ยงอุ่ย และวางแผนยึดครองแผ่นดินทันที ในเฟท บุคลิกของ Han Xin มักจะดูขี้โม้และโอ้อวด แต่คำพูดของเขากลับเป็นความจริงทุกคำ นี่คือลักษณะของซาวองในด้านการทหาร เขามองเห็นสนามรบเป็นกระดานหมากรุกที่เขาสามารถควบคุมได้ทุกตัวเดิน ความมั่นใจของเขาไม่ได้เกิดจากความหลงตัวเอง แต่เกิดจากข้อมูลที่เขาประมวลผลมาอย่างดี เขาบอกหลิวปังว่า ท่านสู้เซี่ยงอุ่ยไม่ได้หรอกในเรื่องรบ แต่ท่านชนะใจคนได้ ส่วนเรื่องรบปล่อยเป็นหน้าที่ข้า การแบ่งงานกันทำที่ชัดเจนนี้คือกุญแจสู่ชัยชนะ ผลงานแรกที่สร้างชื่อให้ Han Xin คือยุทธการซ่อมทางลับที่เฉินชาง เขาแสร้งทำเป็นซ่อมสะพานไม้ที่ถูกเผาทำลายอย่างช้าๆ เพื่อให้ศัตรูตายใจว่ากองทัพฮั่นคงอีกนานกว่าจะบุกมาได้ แต่ในความเป็นจริง เขาลอบนำทัพผ่านเส้นทางเก่าที่รกทึบ และบุกโจมตีศัตรูจากด้านหลังแบบไม่ให้ตั้งตัว นี่คือจิตวิทยาสงครามขั้นสูง ทำทีเป็นรุกทางนี้ แต่ตีทางนั้น Han Xin เข้าใจความประมาทของมนุษย์
ในอนิเมะ Fate ความสามารถในการคำนวณและวางกลลวงนี้ ถูกถ่ายทอดออกมาผ่านเทคโนโลยี Han Xin ดูเหมือนจะมีซูเปอร์คอมพิวเตอร์ในหัวที่คำนวณความเป็นไปได้นับล้านแบบ เขาเล่นกับการรับรู้ perception ของศัตรู เขาทำให้ศัตรูเห็นในสิ่งที่เขาอยากให้เห็น และเมื่อศัตรูรู้ตัว ดาบของ Han Xin ก็พาดอยู่ที่คอแล้ว
ยุทธการที่โด่งดังที่สุด และแสดงถึงความบ้าบิ่นที่สุดของ Han Xin คือศึกจิ่งสิง หรือสงครามหลังพิงน้ำ เขาต้องสู้กับกองทัพแคว้นจ้าวที่มีจำนวน 200,000 คน ในขณะที่เขามีทหารแค่ 30,000 Han Xin สั่งให้ทหารตั้งค่ายโดยเอาหลังพิงแม่น้ำ ซึ่งขัดกับตำราพิชัยสงครามทุกเล่ม เพราะถ้าแพ้คือจมน้ำตาย ไม่มีทางหนี แต่ Han Xin เข้าใจจิตวิทยาความตาย หรือ Psychology of Survival เมื่อทหารรู้ว่าไม่มีทางหนี ความกลัวตายจะเปลี่ยนเป็นความกล้าหาญที่บ้าคลั่ง พวกเขาสู้ยิบตาเพื่อจะมีชีวิตรอด ในขณะที่ Han Xin ส่งทหารม้าหน่วยเล็กๆ ไปเปลี่ยนธงในค่ายศัตรู ตอนที่ศัตรูยกทัพออกมา ทำให้ศัตรูคิดว่าค่ายแตกแล้ว ผลคือ Han Xin ชนะอย่างปาฏิหาริย์ ใน Fate Han Xin มักจะยิ้มเยาะเย้ยตำราเก่าๆ เพราะเขาเชื่อว่าสถานการณ์สร้างวีรบุรุษ และกฎเกณฑ์มีไว้แหก
ในภาค Lostbelt ที่ 3 Han Xin ไม่ได้มีร่างกายเป็นมนุษย์ปกติ แต่เขาดูเหมือนก้อนเนื้อที่ผสานกับเครื่องจักร นี่คือการตีความที่ลึกซึ้งมาก มันสะท้อนว่าสำหรับ Han Xin แล้ว สงครามได้กัดกินความเป็นมนุษย์ของเขาไปจนหมด เขาไม่ได้มองทหารเป็นคนที่มีพ่อมีแม่ แต่มองเป็นยูนิตหรือตัวเลขในสมการ ความหมกมุ่นในศิลปะการทำสงครามหรือ Art of War ทำให้เขากลายเป็นเครื่องมือที่สมบูรณ์แบบ เขาไม่มีศีลธรรมมาเจือปน มีแต่ประสิทธิภาพ ร่างกายจักรกลสะท้อนจิตใจที่เย็นชาและเป็นระบบ เขาพร้อมจะตัดแขนตัวเองทิ้ง ถ้ามันทำให้แผนการสำเร็จ นี่คือโศกนาฏกรรมของอัจฉริยะที่หลงทางในพรสวรรค์ของตัวเอง จนลืมไปว่าเป้าหมายของสงครามคือสันติภาพ ไม่ใช่ตัวสงครามเอง
จุดจบของเซี่ยงอู่ ฉู่ป้าอ๋อง เกิดขึ้นที่ยุทธการไกเซี่ย Han Xin วางค่ายกล 10 ทิศ ล้อมกรอบกองทัพฉู่ และใช้จิตวิทยาขั้นสุดท้ายที่โหดเหี้ยมที่สุด นั่นคือ เพลงฉู่รอบทิศ ซิเมียนฉู่เกอ เขาให้ทหารฮั่นร้องเพลงพื้นบ้านของแคว้นฉู่ในยามค่ำคืน เมื่อทหารฉู่ที่เหนื่อยล้าและหิวโหยได้ยินเสียงเพลงบ้านเกิด จิตใจพวกเขาก็แตกสลาย พวกเขาคิดว่าแผ่นดินฉู่ถูกยึดไปหมดแล้ว Han Xin ไม่ได้ใช้ดาบฆ่าเซี่ยงอู่ แต่เขาใช้ความอาลัยอาวรณ์ หรือ นอสตัลเจีย ฆ่า ในเฟท ฉากนี้มักถูกพูดถึงด้วยความเคารพแกมหวาดกลัว Han Xin คือวาทยกรที่ควบคุมอารมณ์ของสนามรบ เขาเปลี่ยนความรักชาติของศัตรูให้กลายเป็นอาวุธที่ทิ่มแทงหัวใจศัตรูเอง เป็นกลยุทธ์ที่เลือดเย็นแต่งดงามราวกับบทกวี
หลังจากชนะศึก Han Xin กลายเป็นวีรบุรุษ แต่เขากลับมีจุดอ่อนที่ร้ายแรงยิ่งกว่าข้าศึกนับล้าน นั่นคือความไร้เดียงสาทางการเมือง เขาคิดว่า ถ้าข้าทำดีข้าต้องได้ดี ถ้าข้าซื่อสัตย์ฮ่องเต้ต้องไว้ใจ แต่โลกแห่งอำนาจไม่ได้เป็นเช่นนั้น Han Xin เคยขอตำแหน่งอ๋องตัวปลอม หรือรักษาการอ๋องเพื่อคุมแคว้นฉี ซึ่งทำให้หลิวปังโกรธมาก แต่ก็จำใจให้ ในเฟท Han Xin มักจะบ่นว่า ทำไมการเมืองมันยุ่งยากจัง สู้กันให้รู้แล้วรู้รอดดีกว่า เขาเป็นอัจฉริยะในสนามรบ แต่เป็นทารกในราชสำนัก เขาอ่านใจศัตรูขาด แต่อ่านใจเจ้านายไม่ออก เขาไม่เข้าใจว่า ความเก่งกาจที่มากเกินไป คือภัยคุกคามต่อผู้มีอำนาจ ความซื่อตรงของเขากลายเป็นหอกที่หันกลับมาแทงตัวเขาเอง
มีสุภาษิตจีนที่ว่า กระต่ายตาย สุนัขล่าเนื้อถูกต้มแกง นกบินหมด เกาถันถูกเก็บซ่อน เมื่อแผ่นดินสงบ Han Xin ก็หมดประโยชน์ หลิวปังเริ่มลดอำนาจ Han Xin ย้ายเขาไปเป็นอ๋องแคว้นฉู่บ้านเกิด แล้วหาเรื่องจับกุม ลดตำแหน่งลงเป็นแค่ขุนนาง หรือว่าโห Han Xin จากแม่ทัพใหญ่ ผู้บัญชาการทหารนับล้าน ต้องมานั่งตบยุงในเมืองหลวง สภาวะจิตใจของ Han Xin ในช่วงนี้คือความขมขื่นและซึมเศร้า เขาผู้เคยเป็นพญาอินทรีถูกจับใส่กรงขัง เขาเริ่มประชดประชัน พูดจาดูถูกขุนนางคนอื่น เช่น ตอนที่เขาบอกว่าหลิวปังคุมทหารได้แค่แสน แต่เขาคุมได้ยิ่งเยอะยิ่งดี พฤติกรรมเหล่านี้ยิ่งเร่งวันตายของเขา มันคือเสียงร้องของสัตว์ร้ายที่กำลังจะขาดใจ
จุดจบของ Han Xin ไม่ได้มาจากหลิวปังโดยตรง แต่มาจากจักรพรรดินีลุย หรือลุยเฮา สตรีผู้เหี้ยมโหดที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์ ขณะที่หลิวปังไม่อยู่ ลุยเฮาร่วมมือกับเซียวเหอ เพื่อนรักผู้ชักนำ Han Xin มา หลอกให้ Han Xin เข้าวัง Han Xin ผู้ไม่เคยระแวงเซียวเหอ เดินเข้าสู่กับดักอย่างง่ายดาย ช่างน่าเศร้า ผู้ที่สร้างเขาขึ้นมาคือเซียวเหอ และผู้ที่เขาช่วยสร้างแผ่นดินให้ คือราชวงศ์ฮั่น ร่วมมือกันสังหารเขา
ในทางจิตวิทยา นี่คือการทรยศหักหลังขั้นสูงสุด หรือ Ultimate Betrayal Han Xin ถูกจับมัด และเนื่องจากหลิวปังเคยสัญญาว่าจะไม่ฆ่าเขาด้วยอาวุธเหล็ก ลุ่ยเฮาจึงสั่งให้เอาผ้าห่อเขา แล้วใช้ไม้ไผ่เหลาแหลมแทงจนตาย หรือแขวนคอด้วยระฆังในบางตำนาน
การตายของ Han Xin ไม่ได้เกิดขึ้นในสนามรบอย่างที่ควรจะเป็น เขาตายในห้องมืดๆของวังหลวง ตายด้วยน้ำมือของนางกำนัลและไม้ไผ่ ก่อนตาย Han Xin ตะโกนด้วยความคับแค้นว่า ข้าเสียใจที่ไม่เชื่อคำแนะนำของไขว้ทง ที่ยุให้เขาก่อกบฏตั้งแต่แรก ใน Fate ฉากการตายของวีรชน Han Xin มักจะถูกถ่ายทอดด้วยความเสียดาย ไม่ใช่เสียดายชีวิต แต่เสียดายโอกาสที่จะได้รบอีก เขาตายไปพร้อมกับความรู้สึกว่า โลกนี้ไม่ยุติธรรมและน่าเบื่อ เขาเกิดมาเพื่อเป็นเครื่องจักรสงคราม แต่ถูกทำลายทิ้งเพียงเพราะสงครามจบลง นี่คือโศกนาฏกรรมของเครื่องมือที่มีหัวใจ
ใน Fate Han Xin ได้รับฉายาว่า กั๋วซื่อ หรือยอดคนแห่งแผ่นดิน แม้เขาจะมีจุดจบที่น่าอนาถ แต่สิ่งที่เขาฝากไว้คือตำราพิชัยสงคราม และยุทธวิธีที่กลายเป็นรากฐานของการทหารจีน วิญญาณวีรชน Han Xin ใน Fate แม้จะดูบ้าคลั่งและหมกมุ่น แต่เขามีความสุขที่ได้เป็น Servant เพราะในสนามรบแห่งนี้ สงครามจอกศักดิ์สิทธิ์ สงครามไม่มีวันจบ เขาจะได้ใช้มันสมองของเขาตลอดไป เขาได้พบกับสถานที่ที่เขาสามารถเป็น Han Xin ได้อย่างแท้จริง โดยไม่ต้องกังวลเรื่องการเมือง
เดินทางมาถึงบทสุดท้ายกันแล้วครับ เรื่องราวของ Han Xin ขอทานผู้กลายเป็นราชา และราชาผู้กลายเป็นนักโทษ สอนให้เรารู้ว่า อัจฉริยภาพเพียงด้านเดียว ไม่เพียงพอที่จะเอาตัวรอดในโลกมนุษย์ เราต้องมีปัญญาในการอ่านคนและอ่านสถานการณ์ด้วย แต่ถึงกระนั้น Han Xin ก็ได้พิสูจน์แล้วว่า คนตัวเล็กๆ ที่ยอมมุดลอดหว่างขาคนอื่นในวันนั้น สามารถเติบโตขึ้นมาเปลี่ยนโลกได้ เขาคือแรงบันดาลใจของผู้ที่ถูกดูถูกเหยียดหยาม ให้ลุกขึ้นสู้ด้วยความสามารถ ขอให้เรื่องราวของ Han Xin เป็นบทเรียนและกำลังใจให้คุณผู้ฟัง ให้กล้าที่จะอดทนในวันที่ต่ำต้อย เพื่อรอคอยวันที่ยิ่งใหญ่ ขอบคุณที่ร่วมเดินทางผ่านยุทธภพและอ่านใจไปกับเรา หวังว่ากลยุทธ์ของ Han Xin จะช่วยให้คุณวางแผนชีวิตได้ดียิ่งขึ้น อย่าลืมกดติดตาม Mind and Timeline แล้วพบกันใหม่ในหน้าประวัติศาสตร์ถัดไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ